ตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กินกับสลัดอันนี้ก็เป็นซิโทนนะคะราดก่อน วันนี้เราจะทำพีนัทพิซซ่า นี่เราเอาเกลือแล้วก็ซอสใส่
I forgot all my
Ja, genau, wend den rund.
Papa has only male frog.
พอก
Nein, darling, das ist not.
บีบบ่
Ja, das ist darling, das ist really expensive steak now.
เนื้อนะคะวันนี้ทำหมูก็ได้แล้วก็ตัวนี้ เป็นกริดขนมปังตัวนี้นะคะ แล้วก็แป้งอเนกประสงค์ตัวนี้ นะคะก็ใส่ทั้งสองฝั่งใส่ซอส
Parangfood.
ยา
Wiener
พิน
อันนี้ไข่3ฟองแล้วก็ใส่เกลือใส่
ทัสแม่พิน ออกจต้นแม่พินตายโวนแม่พิน
พริกไทยไปนะคะ
ต้น
แล้วก็ใส่เนยใส่เยอะมากเพราะว่ามัน3ชิ้น
เดวิด เด
ใส่เยอะอยู่
จะไป
ร้อนมันร้อน
ขอดูคอมพิวเตอร์พ่อได้ไหม
จะบอกพ่อนะ
Papa, Mama says for them computer.
Ja, super good, ist bei.
Ja, så tænker jeg på din computer. Vent.
แล้วก็ตีให้มันใหญ่ ทุบทุบทุกตัวเลยนะคะทุบจนแบน ทั้งสองฝั่ง เพื่อให้เนื้อ ที่จะเข้าไปมันนุ่มแล้วก็ใหญ่
Så, nu skal vi vente.
จะใส่แล้วนะคะอันนี้ทุบประมาณนี้นะคะ ใส่อะไรก่อนอ๋อใส่แป้งก่อนโอเค ใส่แป้งทั้งสองด้าน ใส่ก็ประมาณนี้เลยนะคะพอแบบว่า ไม่ให้เห็นเนื้อแดงอ่ะ แล้วก็ใส่ไข่ค่ะ ให้แบบเนื้อมันจุ่มลงไปในไข่นะคะ ทุบเพื่อที่จะ พวกซอสพวกอะไรมันจะได้เข้าไปข้างใน ได้ท้ายก็คือใส่ตัวนี้แป้งเกาะ
Nick Pork.
ซอส 3อย่าง ใส่ประมาณนี้เลย แล้วก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะรอแล้วตอนนี้ก็คือแฟนจะเอาลงแล้วนะ แล้วก็นางก็ลงแล้วนะคะ แล้วก็รอค่ะ
Das bin ich.
อย่าให้แม่กุ๊ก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 
<laughs> Guck, guck, guck.
อย่า ก็รอไฟก็ระดับ7นะคะ มีถึง9ก็ระดับ
Ganz, ganz cool und auch nicht.
นี่อ๋อโอเค
Ja.
แฟนบอกให้เพิ่มขึ้นให้เป็น9ก็จุกรอ คนละชิ้นอันนี้เป็นมะนาวใหญ่นะคะที่เราใส่แบบตอนที่แบบสุกแล้วพร้อมจะกินเราก็ ใส่มะนาวก่อนมันจะทำให้รสชาติอาหารเราดีขึ้นนะคะ
Yes, eat.
3 นาทีประมาณนี้ แต่ละข้างนะคะ3 นาที นี่ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเห็นไหม หน้าตาก็สวยเลยนะคะพลิกด้านแล้ว
Bye.
ได้แล้วนะคะประมาณนี้นะคะ แฟนกำลังทำตัวที่2ใส่แป้งใส่ไข่ เป็นเนื้อหมูเนื้อไก่หรือว่าเป็นเนื้อได้หมดนะคะ Peanut person from Denmark เหรอ
Ja.
Food from Denmark เหรอ
Tyskland, Germany,
โอเค
Wiener Schnitzel.
This size
What you do?
I want to see this size. <laughs> จะมีโอกาส ตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กินกับสลัดอันนี้ก็เป็นซิโทนนะคะราดก่อนนะคะ โอเคนะคะ Peanut พิซซ่า
Die ist mir richtig lecker.
จบคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามทางช่องของเต๋าด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ